เด้งกลับปึ้งเตะที่เดิมเปลี่ยนขาไล่ขาเดิมออกอือฮึ มาลองดู ปึ๊บ เอาส้นลงบิดบิด นับจังหวะดีกว่าห้าแอน สี่ ห้า หก และแปดหนึ่งและสองลากสามจบที่สี่คลิกห้าออกหกคลิกเจ็ดออกแปดอืม แม่ลองเตะอย่างเดียวนะเตะขวาห้าหกแอนขวาออกซ้ายซ้ายออกขวาขวาออกซ้ายแม่ทำอย่างนี้ก่อนเขย่งเขย่งเขย่ง ห้าหกเตะธรรมดาข้างหน้าหนึ่งออกซ้ายซ้ายเฮ้ยขวาซ้ายแอนซ้ายขวาเตะขวาออกซ้ายเตะซ้ายลงน้ำหนัก
นักวางน้ำหนัก
ใช่วางน้ำหนักลงห้าอาเขย่งก่อน ห้าหกเจ็ด เตะขวาออกซ้ายเตะซ้ายนั่นแหละและถูกต้องทำไปเรื่อยๆแอนชึม บีบอยบีบอย เคยเห็นบีบอยปะ
ไม่เคยครับเคยเห็นท่านี้เคยเห็น
เอาไม่เคยเหรอ ที่เวลาอยู่ใกล้ๆแล้วเขาจะต้อง กวาดพื้นที่ออก
ท่ากวาด
เออโอเค มา ขย่งก่อนขย่งห้าหกเจ็ดแปดเตะขวาออกซ้ายเตะซ้ายออกขวาใจเย็นขวาซ้ายซ้ายได้โอเคตั้งแต่แรกนะห้าหกเจ็ดช้าหนึ่งสองสามลงสี่ห้าหก และแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด อ่ะฮะต่อนะ ไหลเหมือนเดิม ของเดิมคราวที่แล้วเลยชึบ แต่เร็วนิดหน่อยบึ้มปึ๊บห้าหกแอน บึ้ม แวบโค้งหนึ่ง เฮ้ยทำไปแล้วนี่ลองมือสิ วิกไหนวิกบอยแบนด์เนี่ย
โอ้ยทำผมทำทางนี้ครับผมทำก็ไม่ได้ทำเนียนครูไก่เขาบอกให้ทำ
ย้อนสอนไม่ได้ด้วย เอาลงทางนี้เหมือนกันแต่ลงทางนู้นห้าแอนลงลงอ่าลงมาลงมา แต่ทีนี้นะระเบิดเหมือนตัวเราหนักขึ้นปึ้งฮึบ ปึ้ง เหมือนเหมือนลูกบาสตึ๊บห้าหกแอนตึ้มลงไปตามมือให้ห้าหกเจ็ดแอนปึ้มฮึบโอเคลองดูนะ ห้าหกเจ็ดแอนปึ้ม อีกทีห้าหกเจ็ดแอนไปปึ้มอ่าโอเคเวลาแม็กไปอันนี้คือบังคับไหล่ให้มันเท่ากันดูนะชึบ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  ให้ไหล่เออถูกต้องจำนะเพราะว่าเราใช้เข่า เข่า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 อ่ะแล้วอย่าเอามือดันนี้มันจะเป็นฤาษี ก้มตัวลงหน่อย ห้าหกแขนพึบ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  พึบลงอ่าแล้วมา อ่ะพอได้แล้วกัน อ่ะได้เนาะ ห้าหกสมมติว่าเตะซ้ายนี่ซ้ายขวาขวาซ้ายบึ้มฮึบโอเค แล้วเอามืออย่างนี้จับไว้ก่อนนะเหมือนดีดนิ้วบานออก วงกลมออกวงกลมออกอันนี้สี่สิบห้า ชึบ ชึบ ไม่เอาเข้าตัวแค่นี้ ลายตัวอยู่ลายนี้ใช่ไหมเงียบออกเงียบ เหมือนเหมือนอาจับก่อนรูปออกเลยรูป ออกรูปใหม่ แต่ว่าไม่รูปนะ ปึ้ม ชึมโอเคนี้ด้วยฮึม ไม่ต้อง <laughs> five six seven หนึ่งสองสามจบสี่ห้าหก และแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดลงหนึ่งสองได้หนึ่งกับสองนะหนึ่งสองไปทางนี้ก่อน สามสี่ โอเค เอ็นเหมือนเหมือนเอาตังออกเหมือนแจกตังแจกให้เขาแจกให้เขา รวยอ่ะป๋าป๋าเฮ้ยไม่เวฟไม่เวฟไม่เวฟเหมือนจะเวฟแต่ไม่ใช่ นอน นอน นอนนอนหลังไว้นอน นอน เย่ เย่ ป๋ามากเลย ไม่ใช่รูปกับรูปอ่ะอ่ะลองรูปไปซ้อมรูปกันนะฮะวะ หมดเวลาหรอ
หนูจะกลับไปรีบไปสอนอ่ะหนูส่งงานในนี้ได้ไหม
ได้
แล้วพรุ่งเนี้ย
หมดเวลาแล้วหรอ
เออ
หมดเวลาแล้วอ่ะถ่ายวิดีโอไว้ก่อน
พรุ่งนี้หนูขอเอา ปิ๊งมา
ช่วยเหมือนเหมือนกันพี่ว่าอยากเลยอ่ะถ่ายวิดีโอนะ five six seven หกเจ็ด and หนึ่งสองสามสี่ห้าหก และแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกอุ้ยเจ็ดและแปดหนึ่งสอง ครั้งนี้ก่อนหนึ่งสองพี่ผิดสามสี่ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเป๊ะ
แล้วก็ท่าฮุก ท่าฮุกแสดงว่าพรุ่งนี้มาเป๊ะนะ
ครับ
ฮุกชายด้วย อ๋อเอ็ม มันจะมีสองแบบนะมันจะมีกอกใครมันจะหรือตึมกอกใครมันจะไปรู้ล่ะเดี๋ยวพี่ดูดีว่ามันเพลงมันมาอืม มีแค่นั้น โอเค
เรียนง่ายแต่หัวยุ่ง
หัวครูยุ่งกว่ารู้สึก
ยุ่งกว่าจริงพูดเลย
นี่ทรงครูเปาเลย ทรงครูเปาเหรอ
สักคน จะหันมามองและเข้าใจ คน คน นี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงานี่คือเงานี่คือนี่แหละเงา เงาที่ ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงาโอ้ความเหงามันช่างนานมันช่างนานมันช่างยาวนานและทุกทน รอคอยใครบางคนมาหยุดมัน
จบยัง
กับ
โอเค เมื่อกี้ไม่เอาจริงว่ะ
ครับ
เมย์ไม่ต้อง <coughs> ให้เหมือนบิวบิวสร้างเรื่องให้ให้คนเข้ามาสงสารเราก่อน วันนี้พี่ยังไม่อ่านอ่านไม่ออกว่าเรา
อ๋อ ยังโอเค
เออมันก็เหมือนเราร้องเฉยๆใช่ไหม
ครับเมื่อกี้ผมลองเดินดูก่อน
เออแต่ว่าปอนต้องฝึกเดินร้องนะครับเวลามี blocking มันอาจจะต้องร้อง
โอเคครับ
ครับ
หมายว่า อาจจะเริ่มจากการยืนร้องเฉยๆก่อนพี่ต้องการยืนร้องเฉยๆแล้ว ทำอารมณ์ให้ดึงพี่เข้าไปในเรื่องของเราให้ได้ แล้วพี่จะมันจะดูได้ว่าเรื่องใครเศร้ากันที่วางไว้คืออยู่คนละมุมของเวทีคนละด้าน เหงาเมเหงาปอน
เหมือนผมเมื่อกี้เลยตอนแรกกันก็อย่างเงี้ยครับ
เหมือนของผมเมื่อกี้เลย
เออก็นั่นแหละจะวางไว้อย่างนั้นแล้วตอนสุดท้ายอาจจะมาเจอกันแต่อาจจะไม่เห็นกันก็ได้
เอ้ยเหมือนเพลงผมเลย
เหมือนเพลงผมเลย
เหมือนกันและกันเลยครับเหมือนกัน
อันนี้ผมไม่เหมือนผม
อ๋อเหรอเพลงกันแล้วกันอย่างเงี้ย
แล้วก็กันอย่างนี้ เดินสวนกันตลอดเนี่ยแต่แบบมามองตากันตอนสุดท้ายอ่ะ
อ้าว
อย่างนี้เลย
อันนี้อันนี้น่าจะเดินมาอย่างนี้แล้ว ไม่รู้ว่าจะให้มาเจอกันแล้วช่วยกันแบบช่วยกันเหงาหรือว่า
มันมันต้องกระหน่ำตอนท่อนนั้นนะครูท่อน
ตอนสุดท้ายอะครับ
หลัง
ฮุก
สุดท้าย
เพราะว่าผมร้องแคนตอน แบบนี่คือเงานี่คือเงานี่อะไรนั่นเนี่ยนะฮะ
แคนนอนร็อก
ๆครับ
ท่อนที่เมื่อกี้ผมร้อง
มันจะเจอกันตอนนั้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอคุยกับแวตติ้งก่อนว่าจะเอาเป็นแบบ
โอเค
มามาช่วยกัน มาช่วยกันเหงาหรือหรือว่าต่างคนยังต่างเหงาอยู่
ช่วยเหงา
หมายถึงว่าเวทีนี้ความหนึ่งว่า เป็นเวทีของเมย์แต่เมย์ก็ไม่เห็นนี่เพราะว่าไม่มีใครสักคนบนเวทีถึงแม้ว่านี้จะร้องอยู่บนเวทีก็ไม่เห็นเขา
ครับ
แต่ค่อยเดี๋ยวค่อยสรุปท่อนสุดท้ายอย่างนั้น แต่ว่า อย่าไปนั่งซีเรียสกับเรื่องราวเอา บิวตัวอารมณ์ของของเราก่อน มันไม่ต้องใช้ร่างกายเยอะเพลงนี้แต่ว่ามันต้องแสดงออกว่ามันแบบ มันเหงาแล้วมันทุกข์ทนอ่ะ
ได้ครับ
อืม
อยู่กับจินตนาการนะผม
ใช่
จริงนะ
แล้วมีเราก็เผื่อเผื่อเปอร์เซ็นต์ของการ เผื่อเผื่อเปอร์เซ็นต์ในการมองคนดูด้วย อย่าอย่าหลับตา
เล่นกับคนดูได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่เล่นแบบนี้อ่ะเหมือนแบบถ่ายทอดเล่าให้เขาฟังอ่ะได้
มองได้ มองได้ โอเค
อ่ะเอาใหม่คนละมุมห้อง
พวกเราจะมองฟ้าก็ได้นะไม่ได้เหมือนลอยนะ
ได้ ได้
โอเคครับ
มันอยู่คนเดียวครับเหมือนคนแบบ พร่ำพร่ำบอกไปเรื่อยอ่ะ
พี่ถืออะไรขวา ขวาถูก
ไหม เวลาไม่มีใครแล้ว